สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันเช่นเคยนะครับผมพบกับผมช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับผมพบกันมื้อนี้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับมหาสารคามนะครับมื้อนี้ตรงกับวันพุธที่ 13 เมษายน 2565 นะครับมื้อนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับพี่น้อง มาถ่ายงัวแต่ว่าก็สิบางๆจักหน่อยนึงนะครับงัวก็บ่เต็ม ปกติตลาดบ้านหันนี่งัวล้นนะครับพี่น้องบ่มีทางสิย่างเขานะครับ มื้อนี้ก็สงกรานต์คนก็หยุดเทศกาลสงกรานต์คนหยุดหลายนะครับ ในห้อยหยุดหลายนะครับผลพักผ่อนนะครับลูกหลานลูกเต้ามานะครับ มาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับก็อยู่เป็นครอบเป็นครัวนะครับผมกินเลี้ยงอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวให้พาพี่น้องอัปเดตราคากันนะครับเปรียบเทียบราคาเช็คราคากันในแต่ละมื้อนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง ไปเปิดราคากันเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่ เปิดไว้ไลฟ์มาได้ตัวนี้
ขอบคุณครับ
ของไผก่อนของพี่เพิ่นบ่
40
เปิดไว้40บ่
เปิดไป 40ต่อได้ครับ
นะครับ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับงัวตัวแรกนะครับผมนี่
หา
ของสงกรานต์นะครับผม ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวบ่พ่องัวแม่สาวบ่
แม่นาเลี้ยง แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะบ่มีตำหนิตัว
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิแข้งขาดีนะครับผม
งามเรียบ บ่ได้ครับ
ส่วนสูงก็ประมาณ130บวกนะครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับแข้งขาดีบ่มีตำหนินะครับผมนะครับ สวยงามอยู่นะครับ จักปีละพ่องัวตัวนี้
2 ปี
2 ปีเนาะ
สิประมาณ2 ปีเป็นงัวซื้อมา
ประมาณ 2 ปี นะครับซื้อมาคือกัน เปิดราคาไว้เท่าไหร่ก็
40
40,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับผมผู้ใดสนใจฝากเบอร์โทรให้พ่อ
098
098
560
560
5459
5459พ่อยังครับพ่อ
พอทุนพอ
ทุ่นเนาะ
ครับ
นะครับงัวสวยงามนะครับนี่สวยงามอยู่นะครับตำหนิบ่มีนะครับสวยงามไปขุนเป็นแม่พันธุ์ต่อได้นะครับผมเปิดไว้40,000นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับผม ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องสำหรับวันสงกรานต์นี่งัวหน่อยจักหน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ของพี่เปิดไว้หลายปานไหนพี่
ว่า89,000ครับ
89,000ตัวนี้งัวท้องบ่
ท้อง6 เดือนเศษ
ท้อง6 เดือนผสมหลอดไปบ่ครับ
แม่นครับมีใบมีหลอดผ่านการตรวจเรียบร้อย
ตัวไหนครับพี่ผสมไว้
ที่3 1ครับ
KF31 6 เดือนเนาะนะครับผม มาเบิ่งงัวท้องตัวนี้นะครับท้อง6 เดือนนะครับ ผิวพรรณดีนะครับแข้งนี่ติดแดงโบดนะครับนี่ ท้อง6 เดือนโครงสร้างใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนสูงประมาณ150 140บวกถึง50นะครับท้อง6 เดือนผสม KF31 นะครับมีใบมีหลอดครบนะครับ แข้งขาดีเบิดเนาะพี่เนาะ แข้งขาดีเบิดนะครับรับประกันตำหนินะครับทายโค้งสร้างเวรล้อมพี่น้องในเบิ้งนะครับผมนะครับตัวนี้ให้ลูกมาจากโตแล้วพี่
3 ค่าทองครับ
ลูกตัว3ค่าทองนะครับ KF31 นะครับตัวที่3ค่าทองอยู่นี่ ผู้ใดสนอกสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
89,000ครับ
89,000 บาทนะครับผม ซื้อ1ได้2พี่น้องนะครับลูกมันมีสายพันธุ์นะครับ KF31 ผู้ใดสนใจฝากเบอร์โทรนะครับพี่
โทร089
089
826
826
4903
4903พี่ยังครับพี่
ชนครับ
ชนเนาะนะครับโทรเข้ามาสอบถามต่อรองนะครับผมงวดตัวนี้เป็นผสมไว้ KF31 6 เดือนนะครับ มีสายพันธุ์นะครับมีใบมีหลอดครบรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไปต่อกันอีกของเจ้าตัวไหนมื้อนี้เอามาเปิดตัวนี้บ่
ตัวเดียวนี่แหล้ว
เปิดจักบาทมื้อนี้ตัวนี้
28,500
งวดถึกนะครับมาเบิ่งงวดถึกนะครับบามันหนุ่มนะครับตัวนี้จักปีแล้วครับนี่งวดนี่
เอาว่าทอดดีแล้วครับ
ยังบ่พอปีเนาะนะครับประมาณยังบ่พอปีพี่น้องมาเบิ่งงวดตัวนี้นะครับงวดตัวผู้นะครับ ผม ส่วนสูงประมาณ130บวกนะครับถึง140นะครับโครงสร้างยาวอยู่นะครับผมแข้งขาดีบ่ครับนี่ แข้งขาดีนะครับบ่มีตำหนินะครับเบิ่งชมหน้านะครับผม นะครับหน้าตาดี รูปหล่อนะครับนี่รูปหล่ออยู่นะครับผม ขานี่เครื่องโบดครบเครื่องนะครับผมนะครับ เปิดไว้หลายปานไหนหนอ20,000เท่าไหร่ก็ 28,500นะครับผม ราคาบ่แพงนะครับโทรก็มาสอบถามกันได้ ฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
086ครับ
086
445ครับ
445
3704ครับ
3704ได้หอยหยังเกาะ
ไปคุยครับ
ได้หอยทุยนะครับผมโทรก็มาสอบถามกันได้นะครับ28,500นะครับนี่ ตัวนี้เด้อนะครับ งัวเถิกนะครับผม รูปร่างรอนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคขอบคุณครับผม ไปต่ออีก สวัสดีครับสวัสดีครับ โคมนี่เปิดไว้หลายบันไดหนอ
ตัวได้63ครับ
เปิดไว้63ลูกมันมีสายพันธุ์บ่
บ่ครับมันง่วง
เป็นงัวผสมโคมโตงัวบ้านๆเท่าเนาะ นะครับมาเบิ่งโครงสร้าง แม่มันขึ้นแล้วมันบ่
ค่ะวันนี้บ่ได้เอามาค่ะ
อ๋อครับผม โครงสร้างแม่มันนี่สูงประมาณ156เกือบ60นะครับผมสูงนะครับโครงสร้างยาวใหญ่นะครับให้ลูกมาจากโตแล้วครับนี่ ลูกตัว3เนาะ ขึ้นแล้วบ่ทันได้ทับเป็นบ่ นะครับ มีลูกมา3ตัวนะครับตัวนี้ลูกตัวที่3นะครับแข้งขาดีเบิดเนาะ แข้งขาดีนะครับรับประกันถกถอดนะครับ มาเบิ่งโครงสร้างลูกมันนะครับพี่น้อง นี่ลูกมัน ตัวผู้นะครับนี่ ลูกมันยังบ่ฮอดปีเนาะลูกมันยังบ่ประมาณจักเดือนบุนี่ ครับผมลูกมันประมาณ 4-5 เดือนนะครับพี่น้องนี่เบิ่งนะครับผมเพิ่นซื้อมาคือกันนะครับแข้งขาดีเบิดคือกัน นะครับ รับประกันให้นะครับโคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับผม ฮะ63,000 บาทนะครับลูกโตผู้นะครับเด้อ โครงสร้างแม่มันนี่ให้ลูกมา3โตนะครับผม นะครับ โครงสร้างสูงยาวนะครับฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
083
083
33
33
52874ครับ
52874ซื้อจังไดครับผม
เบอร์พ่อผมครับชื่ออาจครับ
เบอร์พออาจเนาะนะครับเบอร์พออาจเด้อโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปต่ออีกสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่มีเบอร์โทรบ่เนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยว
เดียวกัน
อ๋อเบอร์เดียวกันเป็นบ่ของ ตัวนี้ เป็นงัวสาวหรือว่าจังได
แม่ลูกครับ
อ๋อแม่ลูกนี่ลูกมันเป็นบ่ลูกมันสายพันธุ์หยังคืองามเด้อเนี่ย
สายพันธุ์อัน
SK บ่ นะครับเบิ่งตัวนี้นะพี่น้องแม่ลูกนะครับเปิดแม่ลูกนะครับ ผิวสีเข้มข้นดีนะครับผิวสีแดงดีนะครับขานี่ติดแดงโบดนะครับนี่สวยงามนะครับ ให้ลูกจักโตแล้วพี่
อันตัวนี้ลูกตัวแรกครับ
อ๋อลูกแรกมันบ่ ลูกแรกนะครับแข้งขาดีนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับโคมนี่ ท้ายลูกมันให้เบิ่งน้ำ นะครับลูกมันก็สวยงามดีนะครับผม แดงดีนะครับ ผม โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้90ครับ
เปิดไว้90นะครับ90,000 บาทนะครับผม90,000 บาทเด้อโคมนี่นะครับผมลูกมัน สวยงามนะครับแข้งขาใหญ่ดีเป็นตะใหญ่ไปนานะครับนี่ นะครับลูก SK เพิ่นว่า นะครับ โอเคครับมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดพี่
เปิดไว้65ครับ
65ลูกมันสายพันธุ์หยังครับนี่
ลูกวันสายพันธุ์ตาบันธรรมดา
บามันธรรมดาเนาะนะครับลูกมันบามันตัวผู้นะครับประมาณเดือน2 เดือน นะครับนี่เบิ่งแม่มันโครงสร้างตัวนี้หูกระทบป่ะพี่ หูกระทบนะครับนี่โครงสร้างแม่มันนี่สูงประมาณ150นะครับพี่น้อง50บวกอยู่ดอกแข้งขาดีหูกระทบสวยๆนะครับ ตายแวดล้อมพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม นะครับโครงสร้างแม่มันนะครับผมมื้อนี้ว่าอาจสิบางจักหน่อยนะครับพี่น้องย่างเขาทายง่ายนะครับผมย่างเขาทายง่ายอยู่นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ เปิดไว้จักบาทก่อน
65ครับ
65,000 บาทลูกตัวผู้นะครับนี่นะครับผม นะครับเบอร์เมื่อกี้บ่ครับเบอร์พ่ออาจนี่บ่
ครับแม่น
นะครับเบอร์น้องเพิ่นให้ไว้เมื่อกี้นะครับเพิ่นเปิดไว้หลายชุดนะครับผม นะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับ
ครับผมโทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันเอาเด้อผู้ใดสนอกสนใจนะครับงัวพ่ออาจนะครับเบอร์โทรให้ไว้เมื่อกี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับผมตัวนี้ขายหรือบ่
บ่
ยังบ่ขายเป็นงัวแยกลูกหรืองัวแม่สาว
งัวแยกลูกมาเนี่ยครับ
แยกลูกได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
ลูก สองตัวแล้วครับนี่ตัวที่สามไป
อ๋อได้ลูกสองโตตัวที่สามตัวที่สาม ท้องแล้วบ่
บัวครับมันท่านท้อง
อ๋อ ยังบ่ทันผสม
ครับ
นะครับ ตัวที่สองนะครับลูกตัวที่สองลูกที่สามเอาไปผสมเอานะครับโครงสร้างแม่มันนะครับสูงประมาณ150บวกนะครับพี่น้อง150กว่าๆตัวนี้ออกหูกระทบบ่ครับนี่ หูกระทบเด้อนะครับ เบิ้งชมหนามันครับนี่ นะครับชมหนา นะครับ หูกระทบสวยๆนะครับนี่โครงสร้างใหญ่ๆแข้งขาดีย่างให้เบิ้งนะครับนี่ ย่างแวดล้อมให้เบิ้งเลยนะครับ เป็นตัวนี้ทองว่างนะครับแยกลูกผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับผมบ่เป็นงัวหมันเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
รับประกันทุกอย่างนะครับตำหนิทุกอย่างรับประกันนะครับตัวนี้บ่มีตำหนินะครับผมนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็พี่
อยากได้75ครับ 75,000
เพิ่นอยากได้75นะครับ75,000 บาทแต่ว่าก็ต่อรองได้คือเก่า
ครับครับครับ
ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
006 4
064
758
758
7129
7129
ครับ
พอยังครับผม
พอตุครับ
พอตูเนาะ
ครับ
นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วเด้อพี่น้องง่วงงามๆนะครับนี่ แม่พันธุ์สวยๆแม่พันธุ์งามๆนะครับผู้ใดหาอยู่บุคคลพลาดนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันต่อรองกันเอานะครับ
ครับครับ
ขนส่งก็คุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ ไปต่อกันอีกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพยายามจะเปิดได้หลายตัวให้เบิ่งนะครับ โครงสร้างดีๆโครงสร้างสวยๆแต่ว่ามื้อนี้ย่างสะดวกย่างม่วนนะครับผม นะครับย่างม่วนย่างม่วนนะครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับ สวัสดีครับผม ครับ
เอาประกาศนะครับรถผ่านทางเมืองพ้น
มาต่อกันพี่น้องหลังจากเพิ่นประกาศนะครับผม ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวน้อยบ่
แม่นครับ
แม่สาวนะครับเป็นงัวไทยๆเฮานี่บ่ครับนี่ นะครับเป็นงัวไทยๆเฮาเด้อพี่น้องงัวแม่สาวนะครับส่วนสูงประมาณ120กว่าๆนะครับ เป็นงัวไทยบ้านสีขาวนะครับผมสีขาวเป็นงัวสาว นะครับผมเปิดไว้หลายปานใดครับพ่อ
27
เปิดไว้27แข้งขาดีเบิดทุกอย่างเนาะรับประกันตำหนิพร้อมนี่หน้าตามันนะครับเปิดไว้ 27,000 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ 27,000 บาทนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์โทรได้ครับพ่อ
062
062
108
108
4879
4879พ่อยังครับพ่อ
พอเติงว่าปี
พ่อเติงเนาะ นะครับ 27,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับงวดไทยๆเฮา นะครับผู้ใดหาอยู่นะครับโทรเข้ามาสอบถามพ่อเติงได้ขอบคุณครับพ่อ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ ไปต่อกันอีกนะครับผม ไปต่อเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ โคมนี่เปิดไปไลฟ์ไปไหนครับพี่
43ครับ
43เนาะตัวนี้มีสายพันธุ์บ่ครับลูกมันนี่ ตัวนี้โคมโตมากเนาะ เป็นงัวไทยๆเฮานะครับนี่พี่น้องโคมนี่นะครับพี่น้องไทยเบิ่งให้ลูกมาจากโตแล้วพี่
อยู่ว่า
ตัวที่สองเนาะนะครับให้ลูกมาตัวที่สองนะครับพี่น้องนี่ให้ลูกมาสองตัวนะครับ ลูกมันตัวผู้บ่ ลูกมันตัวผู้นะครับ ทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ้งนะครับแข้งขาดีเบิ้งนะครับเนาะแข้งขาดีเบิ้งนะครับบ่มีถกมีถอดนะครับนี่ นะครับสำหรับงัวไทยๆเป็นไทยกลางนะครับ ผู้ใดหาอยู่ได้อพี่น้อง งัวไทยกับไทยให้เบิ้งนะครับงัวบามันกับไทยให้เบิ้งคือกัน นะครับงัวนอกกับไทยให้เบิ้งนะครับผมเปิดไว้จักบาทครับพี่ 43,000 บาทฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
099
099
4600
4600
668
668พี่หยังครับพี่
พินครับ
พี่คิน นะครับผมโทรกลับมาสอบถามเพิ่นนะครับผมราคาเพิ่นตั้งไว้แล้วครับผมเบอร์โทรให้ไว้เรียบร้อยนะครับ โอเคขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ มาเบิงอีกนะครับผมมาเบิงตัวใหญ่ๆนี่นะครับบ่หัวเพิ่นขายหรือยังเด้อเดี๋ยวไปสอบถามเบิ่งซะก่อน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ครับผม
ตัวนี้ขายแล้วบ่พี่
ยังครับผม
อ๋อยังเนาะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ยังครับพี่บาซินบ่
ใส่ลูกกระทบครับผมลูกกระทบครับ
หูกระทบเนาะ
ครับผม
นะครับหูกระทบนะครับผมสไตล์ใหญ่ๆเลยตัวนี้ให้ลูกมาจากโตแล้วพี่
อยู่มา3 ตัวครับ
ให้ลูกมา3โตเนาะนะครับตัวนี้มื้อนี้แยกลูกบ่ครับ
ขายลูกไปแล้วครับ
อ๋อขายลูกไปแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้เบิ้งนะครับกระทบบาซินนะครับนี่ นะครับเบิ้งต่างข้อนะครับต่างข้อนี่สีลายขาวนะครับผม แข้งขานี่สุดยอดนะครับสไตล์ใหญ่ๆเลยนะครับส่วนสูงประมาณ160นะครับ160บวกนะครับสไตล์ใหญ่ยักษ์นะครับนี่นะครับผม นะครับตัวนี้ท้องว่างนะพี่เนาะ
ครับผม
ท้องว่างนะครับเดี๋ยวทายเวทล้อมพี่น้องได้เบิ้งนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขามันนี่สไตล์ใหญ่ๆนี่นะครับผม นะครับหนังหนาแข้งขาใหญ่แน่นอนนะครับสไตล์หูกระทบบาซินนะครับผม นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
89,000ครับ
89,000 บาทนะครับผมท้องว่างนะพี่น้อง นะครับมีลูกมาแล้ว2 ตัวนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจ 89,000 บ่
ครับผม
89,000 บาทฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับ
093
093
381
381
5814ครับ
5814พี่หยังครับพี่
สลาบุตรไข่เพชรครับ
สลาวุธคายเพชรนะครับเด้อเพิ่นเปิดไว้ 89,000 บาทผู้ใดสนใจนะครับหูกระทบรุ่นใหญ่ๆนะครับนี่นะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้นะครับต่อรองได้ ขนส่งก็คุยกันได้คือเก่าเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
นะครับขนส่งก็คุยกันได้ทุกอย่างเพิ่นว่า
ได้ทุกอย่างครับ
ขันใกล้ๆก็ส่งพี่ผู้สาวนี่ส่งฮอดบันไดบ้านเลยเพิ่นว่า <laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับผม
ครับผมสนอกสนใจหาอยู่ก็โทรเข้ามาได้พี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเอานะครับผม มื้อนี้สงลงเสียงเหลงจังหน่อยอยู่ดอกเพราะว่างัวมันหน่อยนะครับสงกรานต์คนหยุดหลายนะครับผม ทายแวดล้อมพี่น้องนี่เบิ่งไปนะครับผมตัวไหนทายได้ นะครับก็จะทายเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนํนะครับ ปกตินี่งัวเต็มพืชนะครับงัวเต็มไปเบิดยางก็แทบบ่ได้นะครับแต่ว่ามื้อนี้โล่งนะครับผมโล่งนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง มาเบิ่งของเพิ่นอีกนะครับผม ของพี่เมื่อกี้นี่ครับของพี่ไอ้บาซินนี่ละยังทายบ่ทันเบิดนะครับผมมาเบิ่งงัวแม่ตัวนี้เนาะ งัวแม่ตัวนี้เป็นงัวแม่ไอ้จักลูกจักโตแล้วเนาะ
ได้ลูกแรกครับแยกแล้ว
อ๋องัวแม่ลูกแรกนะครับผมนี่ก็เป็นบามันบ่
ขายลูกแล้ว ครับผมบัตร
บะ นะครับทายแข้งขาให้เบิ่งนะครับพี่น้องเป็นงัวแยกลูกนะครับขายลูกมันไปแล้วนะครับผมงัวลูกแรกนะครับตัวนี้โครงสร้างยังดีอยู่นะครับพี่น้องส่วนสูง
เอาเจ้าของวัวชาโลเล่นะครับ
ประมาณ140นะครับผม
ให้มาเราเงินอยู่กองด้วยการนะครับเจ้าของวัวชาโลเล่ขาย
นะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เสียเขียวเลยนะครับ
ตัวนี้เปิดไป 30,000 ครับ
ตัวนี้เปิดไว้30,000 บาทนะครับพี่น้อง30,000 บาทนะครับ
เลือดเขียวมันเสือซื้อครับมาเราเงินอยู่กองด้วยการนะครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับนี่ตัวนี้บ่
ตัวนั้นท้อง5 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้เป็นงัวไทยๆเฮานะครับพี่น้องนี่ท้อง5 เดือนนะครับผู้ใดสนใจงัวไทยบ้านเฮานี่งัวไทยๆงัวไทยกลางนะครับสีแดงเข้มนะครับแข้งขาดีเนาะ
ครับผม
ให้ลูกมาจากโตแล้วพี่
ลูกสองครับ
ลูกสองค่าท้องแม่นบ่
ครับผม
ท้อง5 เดือนนะครับพี่น้องโค้มโตมาเนาะ
งานครับ
นะครับโค้มโตมาแข้งขาดีเบิดนะครับ ท้อง5 เดือนตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับพี่
เปิดไป30,000ด้วยกัน
ตัวนี้ก็เปิดไว้30,000นะครับงัวไทยนี่ท้องแล้วนะครับท้อง3 เดือนนะครับเปิดไว้30,000 บาทนะครับพี่น้อง ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนอกสนใจนะครับเอาไปเลี้ยงเอา นะครับแล้วก็ขุนต่อมีลูกพร้อมนะครับ โอเคครับผมเบอร์โทรของพี่เมื่อกี้นะครับของพี่ทายไปเมื่อกี้นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนะครับ มาเบิ่งอีกโคมหนึ่งของเพิ่นนะครับนี่แม่สีขาวงัวไทยๆเฮา นะครับ
เบอร์โทรเพิ่นไหมนะฮะโทรบ่ติดเบอร์
ให้ลูกจักโตแล้วนี่
ลูกตัวแรกครับนั่น
อ๋อลูกแรกนะครับนี่งัวสีขาวนะครับไทยๆสูงประมาณ110 120นี่ละนะครับบ่สูงแห้งนะครับงัวไทยบ้านเฮา ลูกมันตัวผู้บ่ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้นี่นะครับ โคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับนี่
30,000ครับ
โคมนี่ก็30,000คือกันนะครับผม30,000 บาทเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้หลายชุดนะครับเดี๋ยวถามเบอร์โทรเพิ่นมาอีกรอบนึงเพิ่นว่าสิให้อีกรอบนึงเพิ่นว่า นะครับ
มีเบอร์
มีบ่
เก้าหรอครับ
บ่มีกับเบอร์เก่านะครับเบอร์ของพี่เพิ่นพุ่นเด้อนะครับผมของ หูกระทบเมื่อกี้นี่แหละครับโอเคครับผมขอบคุณครับผม ไปต่อครับผม
จะหาไว้ว่าเจ้า
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ ของพ่อได้ขายแล้วบ่พ่อ
มันยังอยู่
ตัวนี้ขายจักบาทนี่
มองเปิดไว้ว่าจะได้20,000นี่แหละ
20,000ตัวนี้เป็นบามันบ่
ครับประมาณละ
บามันนมน้อยนะครับผมนี่ส่วนสูงก็110 120นี่แหละประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ร้อย
120นี่แหละครับแข้งขาดีเบิดบ่พ่อ
เดียงหมด
แข้งขาดีเบิดเพิ่นว่าดีทุกอย่างนะครับผม รับประกันแข้งขาให้คือกัน งัวหนุ่มหน่อยนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไป20,000
เปิดไว้20,000
ครับ4,000
20,000 บาทต่อรองได้อีกบ่
ต่อรองได้ ต่อรองได้ตามสบายเลยพูด
ต่อรองได้ตามสบายเลยคนขายก็อยากขายพอแห้งกันละ
ขายแพงอ่ะ
นะครับพ่อฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะพ่อ
081
ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อ081ครับผม
772
772
3557
3557
พ่อวาด
พ่อวาดเนาะพ่อวาดเพิ่นเอามาจูงไว้เพิ่นก็อยากขายคือกันเด้นะครับผม
บ้านตะข้อ
บ้านท่าข้อเนาะ
ครับหมู่14ตำบลลาดพัฒนา
ครับผมโอเคครับพ่อ
ต่อได้เลย
ครับต่อได้เลยนะครับต่อก็ซื้อน้ำแน่ล่ะ
แม่สาวก็มีแม่ลูกก็มีอยู่บ้าน
อ๋อแม่สาวก็มีแม่ลูกก็มีเนาะพ่อเนาะอยู่บ้านเนาะ
ครับ
นะครับมีหลายตัวอยู่
ครับ
นะครับโทรเข้ามาสอบถามกันเบิ่งก่อนนะครับราคาเท่าไหร่ก็คุยกันเอา
ครับผม
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
นะครับโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับตัวนี้ 20,000 นะครับพี่น้อง นะครับโทรเข้ามา
20,000ต่อรองได้
20,000 ต่อรองได้นะครับเอาไปขุนเอานี่สิใหญ่ไปนาบ่นี่พ่อ
ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่ไปนาอยู่เนาะนะครับโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับผม เดี๋ยวไปต่ออีกนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมตัวนี้ได้ขายหรือบ่พี่
ได้ขายแม่นึงครับ
เหลือโคมนี่บ่มาเบิ่งโคมนี่ของพี่เพิ่นนะครับตัวนี้งัวไทยๆเฮาเนาะ งัวไทยบ้านเฮางัวไทยๆเฮานะครับนี่เบิ่งตัวนี้ให้ลูกมาจากโตแล้วพี่ ตัวที่สองบ่ ตัวที่สามนะครับตัวที่สามนอนอยู่นี่นะครับพี่น้องตัวแม่คือตัวเถิกพี่นี่ ตัวเถิกนะครับ ให้ลูกตัวเถิกนะครับให้ลูกมาสามโตนะครับตัวที่สามนอนอยู่นี่นะครับพี่น้องงัวตัวเถิกนะครับผม นะครับตัวนี้ก็แข้งขาดีเบิดนะครับเนาะแข้งขาดีเบิดนะครับงัวไทยๆเฮานะครับผมเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่บุเปิดไว้จักบาทพี่ 34,000 บาทนะครับ34,000 บาทมีลูกพร้อมนะครับหน้าตาดีนะครับนั่น ลูกนอนอยู่นะครับพี่น้อง 34,000 บาทฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับพี่
89
089
796 2320
7 796 2320พี่หยังครับพี่
พิชาติครับ
พี่ชาติเนาะนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วเด้อพี่น้องโทรเข้ามาต่อเอานะครับผมโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมกำลังต่อรองกันเนาะกำลังเข้มข้นเลย <laughs> นะครับผมเดี๋ยวทายแวดล้อมให้พี่น้องได้เบิ่งราคามันก่อนนะครับ นะครับผม ตัวนี้เป็นงัวทองบ่พี่ งัวทองบ่ครับ
ครับขายหมู
ขายลูกมันไปแล้วเนาะนะครับผม เพิ่นขายลูกเพิ่นกำลังต่อรองนะครับผมนะครับ ผม ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
40,000 กว่าครับ
40,000 กว่าๆนะครับพี่น้อง40,000 กว่านะครับรูปร่างดีอยู่นะครับผมโครงสร้างดีอยู่นะครับออกแดงโบดนะครับผม นะครับแข้งขาดีนะครับพี่น้องถ่ายแวดล้อมให้เบิ่งนะครับ ถ่ายแวดล้อมให้เบิ่งนะครับผมแข้งขาดีทุกอย่างนะครับ กำลังเข้มข้นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับพี่น้อง โอเคนะครับตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่กันนะครับผม สวัสดีครับผม ตัวนี้ได้ขายแล้วบอกครับผม เดี๋ยวผมทายในจักหน่อย ทายจักหน่อยนะพี่ สวยๆเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นหูกระทบบ่พี่ หูกระทบนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับสวยๆเลยว่าเป็นหมานะครับหุ่นนี่ รูปร่างหน้าตาดีนะครับรูปหล่อนะครับผม นะครับเบิ้งผิวพี่น้องสวยงามนะครับเบิ้งหน้าตาเลยนะครับแข้งขาดีนะครับ ครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
49ครับ
49พี่น้องง่วงงามๆนะครับนี่ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆนะครับผมเปิดไว้49นะครับผม ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
085ครับ
085
422
422
5317ครับผม
5317 นะครับผมสิเมื่อแล้วบ่นี่
ครับผม ครับสิครับครับ
อ๋อสิกลับแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นสิกลับแล้วโทรก็มาสอบถามเพิ่นนะครับเบอร์โทรเมื่อกี้นะครับ โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนะครับ สวัสดีครับพ่อ ได้ขายแล้วไปนอนี่ เดี๋ยวไอ้มีเบอร์โทรบ่ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรให้เพิ่นเด้องัวตัวนี้เป็นงัวแม่สาวบ่งัวแม่ลูก งัวแม่สาวนะครับนี่ เบิ่งบามันนะครับบามันสาว ตำหนิก็สิมีห้อยด่างนี่นะครับพี่น้องตำหนิมีห้อยด่างไข่เบิ่งนะครับแวดล้อมให้เบิ่งแข้งขาดีนะพ่อเนาะ แข้งขาดีเบิดทุกอย่างนะครับนี่ ครับแข้งขาดีหมดนะครับเบิ่งหน้าตานะครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับ นะครับผม โค้งสางใหญ่โค้งสางยาวนะครับมีตำหนิแค่จุดด่างขาวนะครับผมนอกนั้นดีเบิดนะครับ เพิ่นเปิดราคาไว้จักบาทผู้นี่ พ่อเปิดราคาไว้จักบาทพ่อ ฮะ
37,000
27,000อ๋อ37,000นะครับผมฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะพ่อ
063
063
850
850
7715
7715พ่อหยังครับพ่อ
พ่อสี
พ่อสีเนาะนะครับเพิ่นเปิดไว้37,000 บาทนะครับงวดตัวนี้นะครับผมโค้งสร้างดีโค้งสร้างยาวนะครับผมสวยงามอยู่เป็นงวดแม่สาวนะครับโทรเข้ามาสอบถามต่อรองได้นะครับผม โอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมได้ขายแล้วไปเนาะ
แต่ว่าหน่อยไหมค่ะ
งัวน้อยก็บ่เป็นหยังทายได้พี่ทายคนเบิ่งแน่ นะครับตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อยเนาะ
แม่น
แม่สาวหน่อยนะครับส่ง บามันสาวนะครับนี่ แข้งขาดีเบิดเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
ประมาณจักปี
ประมาณปี2 เดือน
ประมาณปี2 เดือนนะครับเอามาจากโตมื้อนี้ครับพี่
นี่ล่ะมาซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อเอามาซ้ำนี่เนาะตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด32
ตัวนี้นะครับพี่น้องเปิด 32,000นะครับงัวแม่สาวหน่อยนะครับ 32,000 บาทตัวใดอีกครับนี่ตัวนี้อีกบ่
แม่นน่ะ
ตัวนี้ก็แม่นคือกัน ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่ครับ
ไอ้สารเปิดกันน่ะง่วง
28,500นะครับตัวนี้ก็เป็นงัวแม่สาวหน่อยคือกันนะครับแข้งขาดีเบิดคือกันนะครับผมนะครับทายพี่น้องในเบิ้งเด้อ มื้อนี้สิหลงเหลงจังหน่อยนะครับงัวหน่อยหยุดเทศกาลกันนะครับผม20,000เท่าไหร่ครับพี่ 28,500นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึงตัวนี้บ่พี่
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งตัวนี้คือกันตัวนี้ก็แม่สาวบ่ครับนี่ ตัวนี้ก็แม่สาวคือกันเด้อนะครับแข้งขาดีทายหน้าตาให้เบิ่งนะครับผม ทายแวดล้อมให้เบิ่งนะครับ มีถึงว่าแม่สาวหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับ แข้งขาดีหมดนะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อนครับ
32,000
32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เจ้าเดียวกันวะพี่ เจ้าเดียวกันเนาะ มาเบิ่งอีกตัวหนึงนะครับนี่ตัวหนึงกับแม่สาวคือกัน นะครับตัวนี้โครงสร้างดีอยู่นะครับโครงสร้างยาวดีนะครับ ส่วนสูงดีเนาะนะครับแข้งขาดีป่ะพี่
ครับผม
รับประกันแข้งขานะครับผมหูพี่น้องมาเบิ่งหน้าตานะครับหูติดออกแดงโบดนะครับผม ขากับมีโบดน้ำนะครับแข้งขาดีเป็นงัวแม่สาวประมาณจักปีพี่ตัวนี้ ประมาณปี4 เดือนบ่ ปี4 เดือนตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับพี่
ว่าจะได้32,500
32,500นะครับ 32,500นะครับผม ฝากเบอร์โทรเดียวกันเลยเนาะ เอาพี่ฝากเบอร์โทรด้วยครับพี่
ฮะ
ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
06
06
28
28
95
95
75
75
17
17
ค่ะ
พี่หยังครับพี่
พี่สำค่ะ
พี่สำเนาะ
ค่ะ
นะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับเปิดไว้4โตนะครับโทรมาหาพี่สำได้นะครับงัวแม่สาวหน่อยนะครับราคาคุยกันต่อรองกันได้
ค่ะ
นะครับผมโอเคขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม ได้ขายแล้วบ่เนาะ
ครับกลับบ้านครับ
อ๋อกลับบ้านบ่เดี๋ยวทายก่อนทายก่อน เพิ่นกำลังจะขนกลับบ้านกันหลายแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าคนซื้อมื้อนี้ก็น้อยเนาะ นะครับเทศกาลสงกรานต์วันที่13นะครับผม แม่ลูกบ่ครับนี่ มาเบิ่งโครงสร้างแม่ลูกนะครับแม่มันนี่ให้ลูกมาจากโตแล้วครับพี่ ลูก3โตเนาะโครงสร้างนี่สูงประมาณ150นะครับผมแข้งขาดีเนาะครับเนาะ แข้งขาดีให้ลูกมา3โตนะครับเบิ่งโครงสร้างหน้าตามัน มาเบิ่งลูกมันพี่น้องรูปหล่อนะครับนี่หรือตัวแม่หรือตัวเถิกครับนี่ ตัวเถิกนะครับนี่รูปหล่อมีสายพันธุ์บ่ครับผม บ่แน่ใจแม่นบ่ นะครับบ่แน่ใจนะครับว่าเป็นสายพันธุ์หยังแต่ว่าไปขุนต่อนี่ น่าสิใหญ่ไปนานะครับพี่น้องน่าสิเป็นพ่อพันธุ์ ยังงามเลยเหรอเนี่ยนะขดรูปหล่อเลยนะครับผมเบิ่งแข้งขามันนะครับพี่น้อง แข้งขานะครับ เป็นตะใหญ่ไปนานะครับผมลูกมันสวยงามนะครับ โคมนี้เปิดไว้หลายปานใดครับผม เปิดไว้ 62,000 บาทเด้อพี่น้อง ลูกสวยๆนะครับสีแดงเข้มดีนะครับผม 62,000 บาทนะครับมาเบิ่งอีกตัวหนึงนะครับผม ตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ครับผม
แม่สาว
มาเบิ่งแม่สาวนะครับผมออก
32ครับแม่นี่
เปิดไว้32 เปิดไว้ 32,000 บาทนะครับสำหรับงัวแม่สาวตัวนี้นะครับเพิ่นสิกลับบ้านไทยซะก่อนนะครับผมถ้ามีเบอร์โทรคนสั่งซื้อเนาะคนโทรไปซื้อนะครับผมแข้งขาดีเบิดนะครับเนาะ
ดีเบิร์ดครับ
แข้งขาดีหมดนะครับงัวประมาณจักปีแล้วครับ
ไอ้นี่ก็ถึงว่า2 ปีกว่าครับทับแล้วได้ 2 เดือนครับทับได้2
งัวประมาณ 2 ปี
เดือน
ทับได้2 เดือนแล้วนะครับเพิ่นทับแล้วเด้อพี่น้องพร้อมโตบ่ครับพี่
นี่ใบเสื่องเอามาว่าแบบยุทงเราเรื่องเอาใบเสื่องน้ำเพิ่นว่าเลยครับ
อ๋อเพิ่นมีใบเสื่องนะครับผมเพิ่นเสื่องนี่2 เดือนแล้วนะครับผม นะครับ เป็นงัว เพิ่งทับนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็32,000 บาท 32,000 บาทนะครับผมผู้ใดสนใจฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
062ครับ
062
181
181
3721ครับ
3721พ่อหยังครับผม
พ่อโอ้น้องแสงครับไอ้สีสมเด็จ
พ่อโอ้ พ่อโอ้สีสมเด็จเด้อน้องแสงนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจเพิ่นเปิดไว้โคมหนึ่งกับอีกแม่หนึ่งนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้ต่อรองได้เนาะครับเนาะ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ กำลังทยอยเมื่อบ้านนะครับพี่น้องกำลังทยอยเมื่อบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมเปิดให้เบิดนี่ละเบิดตลาดนี่ละมื้อนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับเครื่องแรกนี่ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวให้เปิดเครื่อง2กันนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม